สวัสดีครับ สวัสดีคนด้วยนะครับสุ BasSenpai นะครับ กับช่วงของ High School DxD เหมือนอย่างเคยครับ ส่วนในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปจัดอันดับนะครับผมสำหรับ 10 อันดับนั่นเอง 10 อันดับอันก่อนนะครับก็เป็น 10 อันดับตัวละครสาวสุดฮอตนะครับก็ ในคลิปนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่ามีคนเนี่ยสนใจค่อนข้างที่เยอะเลย แล้วก็รู้สึกคิดถึงเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องนี้เนาะ ในครั้งนี้เนี่ยผมก็เลยมากับ 10 อันดับอีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็น 10 อันดับที่ทุกคนเนี่ยต่างใฝ่หา แต่อยากให้ผมทำซะเหลือเกินเลยนะครับผมสำหรับ 10 อันดับสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งและทรงพลังที่สุดในเรื่องของ High School DxD ก็ต้องขอบอกกันไว้ก่อนเลยนะครับว่าการจัดอันดับ 10 ตัวละครหรือว่า 10 อันดับของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีการจัดที่ไม่เหมือนกัน บางตัวเนี่ยอาจจะมาอยู่ตำแหน่งนู้น บางตัวอาจจะมาอยู่ตำแหน่งนี้ก็ได้ คือแล้วแต่ว่าคนที่เขาจัดอันดับเนี่ยเขาจะเอาตัวละครตัวไหน สิ่งมีชีวิตไหนไปไว้ตำแหน่งอะไรนะครับ ในครั้งนี้นะครับผมได้ไปหยิบยืมข้อมูลนะครับจาก High School DxD Wiki มานะครับ ซึ่งเขาเนี่ยได้เขียนคอลัมน์ที่ว่านะครับ 10 สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งแล้วก็ทรงพลังที่สุดในโลกไว้เนี่ยก็แบบฉบับที่ไม่เป็นทางการนะครับ ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ คือแล้วแต่ว่าผู้เขียนเนี่ยหรือว่าคนแต่งเรื่องเนี่ยเขาอาจจะเสริมตัวละครที่เก่งกว่านี้มาก็ได้นะครับผม ทำไมเนี่ยเขาถึงเอามาอยู่ในตำแหน่งนี้ทำไมนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยถึงมาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเสริมให้แบบเต็มที่เลยนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยสิ่งมีชีวิตนี้ทำไมเขาถึงมาอยู่ตำแหน่งนี้ทำไมถึงเก่งระดับนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆพูดไปแล้วกันนะครับ สำหรับคนดูนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมสักนิดนึงนะครับว่า จะเชื่อผมดีไหมจะเชื่อวิกิไหมหรือว่าจะเชื่อคนจัดอันดับในอินเทอร์เน็ตคนนั้นคนนี้ไหมนะครับผมก็แล้วแต่ว่าทุกคนเนี่ยจะเชื่อนะครับเพราะว่าความคิดของแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันอยู่แล้ว บางคนอาจจะคิดว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยต้องมาอยู่อันดับนี้แน่นอนเลย ตัวละครตัวนี้อาจจะเก่งกว่าตัวนี้ก็ได้นะครับผมมันก็แล้วแต่นะครับว่า แต่ละคนเนี่ยคิดยังไงนะครับผมคิดไปในทางไหนนั่นเอง ดังนั้นในคลิปนี้นะครับผมก็จะนำเสนอ 10 สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในเรื่องของ High School DxD ในฉบับของผมแล้วก็ในฉบับของ High School DxD Wiki ให้ทุกคนได้รับชมกันครับ อันดับที่ 10 หมาป่ากลืนสวรรค์เฟนเรีย เฟนรีนะครับก็เป็นหมาป่ายักษ์ครับที่มีขนสีเทาสูงประมาณ 10 เมตร ซึ่งเฟนรีเนี่ยก็เป็นบุตรของโรกิครับ ก็หลายๆคนนะครับก็สงสัยว่าทำไมเฟนรีเนี่ยถึงมาติด 10 อันดับได้ มันแข็งแกร่งตรงไหนก่อน ก็นะครับเราเนี่ยอย่าประเมินเฟนรีต่ำไปนะครับ เฟนรีนะครับถูกมองว่าอันตรายยิ่งกว่าพ่อของมันซะอีกนะครับ อันตรายยิ่งกว่าโลกิที่เป็นเทพมารซะอีก โดยพลังของมันนะครับก่อนที่ถูกผนึกเนี่ยว่ากันว่านะครับมีพลังที่มากกว่าราชามังกรซะอีก แล้วก็สามารถมีพลังเทียบเท่ากับมังกรสวรรค์ได้เลย โดยเฟนรีนะครับสามารถเอาชนะอดีตราชามังกรอย่างทันนินเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยครับ แม้แต่ Vali นะครับในโหมดของ Juggernaut Drive เนี่ยก็ไม่สามารถเอาชนะเฟนรีได้ จะสังเกตได้ว่านะครับถ้าหากเฟนรีเนี่ยไม่สูญเสียพลังส่วนใหญ่ไปเนี่ย เขาเนี่ยก็เหมาะสมแล้วนะครับที่เป็น10สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเพราะว่านั่นแหละครับผมแข็งแกร่งยิ่งกว่าราชามังกรซะอีกมีพลังเทียบเท่ากับมังกรสวรรค์เลยแต่เหตุผลหลักๆนะครับที่เฟนรีเนี่ยมาติดใน10อันดับก็คือเขี้ยวของมันครับ เขี้ยวของเฟนเรียเนี่ยสามารถฆ่าได้ทุกอย่างเลยครับต่อให้คุณเนี่ยจะเป็นพระเจ้าจอมมารเทวดาคนใหญ่คนโตมาแต่ไหน คุณเนี่ยก็สามารถโดนกัดตายได้ครับผม ต่อให้คุณเนี่ยจะสวมเกราะ Scale Mail ในโหมดนั้นโหมดนี้โหมด Juggernaut Drive หรือว่าโหมดแบบ Balance Breaker คือถ้าคุณโดนเฟนเรียกัดเข้าไปเนี่ยก็เตรียมตัวลาโลกได้เลยครับเพราะว่าเขี้ยวของเฟนเรียนะครับมันไม่ละเว้นใครอยู่แล้วนะครับใครที่โดนกัดเข้าไปเนี่ย เตรียมลาโลกได้เลยครับผมมันก็เลยกลายเป็นเหตุผลนะครับที่ว่าทำไมเนี่ยเฟนรีนะครับได้มาติดใน10อันดับได้นั่นเองครับ อันดับที่9 Super Devil รุ่นแรก Rizevim Lucifer Sirzechs Lucifer และ Ajuka Beelzebub 3ตัวตนนี้นะครับจะกล่าวได้ว่าในเผ่าปีศาจเนี่ยไม่มีใครแล้วนะครับที่จะเหนือกว่าพวกเขาได้อีกแล้วพวกเขาเนี่ยถูกกล่าวขานว่าเป็น Super Devil นะครับ Super Devil เนี่ยก็คือปีศาจนะครับที่แข็งแกร่งกว่าปีศาจปกติทั่วไปไปอย่างมากเลยยกตัวอย่าง4มหาจอมมารนะครับเซอร์เซ็กกับอาจูกาเนี่ยก็จะมีความโดดเด่นแล้วก็ความแข็งแกร่งมากกว่าจอมมารอีก2คนอีกครับ อย่างเช่นคนแรกนะครับ Rizevim Lucifer เนี่ยเขาเนี่ยเป็นแบบว่าคนที่สืบเชื้อสายมาจากลูซิเฟอร์ดั้งเดิมเลย เป็นหนึ่งในปีศาจนะครับที่มีความสามารถที่เกินขอบเขตของปีศาจระดับจอมมารไปแบบเหนือชั้นมากๆคนที่2นะครับอย่าง Sirzechs Lucifer เนี่ยก็เป็นตัวตนนะครับที่เกิดมาเพื่อที่จะเป็นจอมมาร ไม่มีตำแหน่งไหนแล้วนะครับที่จะเหมาะสมกับเซอร์เซ็ก ว่านะครับพลังของเขาเนี่ยมันไม่ได้ไก่กาอาราเล่นะครับที่จะแบบไปเป็นขุนนางไปเป็นแบบ duke อะไรเงี้ยตำแหน่งที่เหมาะกับเขานะครับไม่มีอะไรเลยที่เหมาะกับจอมมารเพราะว่าพลังของเขาเนี่ยมันมีมากมายมหาศาลซะเหลือเกิน อย่างคนที่3นะครับ Ajuka Beelzebub เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสี่มหาจอมมารเหมือนกับเซอร์เซกเลยโดยเขานะครับเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งคู่แข่งของเซอร์เซกเลยถ้าหากเซอร์เซกนะครับอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่านี้อาจูกาก็จะไปอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับเซอร์เซกเลยเพราะว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยเขาเป็นเสาหลักสองแกนกลางหลักนะครับของเผ่าปีศาจเลยไปไหนไปกันศึกไหนนะครับรบด้วยกันรบเคียงบ่าเคียงไหล่พร้อมกันจะกล่าวได้ว่าอาจูกากับเซอร์เซกเนี่ยเป็นสองเสาหลักเลยนะครับที่ค้ำจุนเผ่าปีศาจให้อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้เลย อันดับที่8ครับราชาแห่งยมโลกเทพเจ้าแห่งความตาย Hades Hades นะครับก็เป็นหนึ่งในเทพนะครับของโอลิมปัสหรือว่าเทพกรีกนั่นเอง โดยเขานะครับเป็นเทพที่ปกครองความตายครับเทพที่ปกครองยมโลกนั่นเองครับ รูปร่างของ Hades นะครับ Hades เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นโครงกระดูกนะครับสวมชุดของมหาปุโรหิตมีกลิ่นอายที่น่าขนลุกมากดวงตาเนี่ยไม่มีครับแต่ว่าในเบ้าตาเนี่ยมีแสงเรืองรองสีฟ้าออกมา พลังแล้วก็ความยิ่งใหญ่ความแข็งแกร่งของ Hades เนี่ยจะกล่าวได้ว่า เขาเนี่ยแข็งแกร่งมากกว่าโพไซดอน มากกว่าทั้งมหาเทพซุสซะอีกครับ คือในบรรดาเทพกรีกแล้วเนี่ยจะกล่าวได้ว่า Hades นี่แหละแข็งแกร่งที่สุดแล้ว แม้แต่อาซาเซลนะครับผู้ที่เป็นผู้นำของเทวดาตกสวรรค์เนี่ยก็ยังหลีกเลี่ยงเลยนะครับที่จะเผชิญหน้ากับ Hades ความแข็งแกร่งของ Hades นะครับเขาสามารถเผชิญหน้ากับ Vali Lucifer ในโหมดของ Diabolos Dragon Lucifer พร้อมกับเฟนรีที่มีพลังมากกว่า 80% พร้อมกันได้ และไม่เพียงแค่นั้นนะครับความแข็งแกร่งของ Hades เนี่ยสามารถท้าทายทีม DXD ได้เลย ทีม DXD ก็คือทีมที่มีวาลี่ไซอาออกอิเซวาสโกดูริโอทาบิโออะไรต่างๆนานาครับ คือวาลี่กับอิเซเนี่ยงัดทุกไม้เลยนะครับเพื่อที่จะมาสู้กับ Hades ทั้งแบบโหมดต่างๆงัดทั้งเดียบลอสดราก้อนมาใช้กับ Hades เลย คือถ้าหากไม่ลุมเนี่ยก็คือเอา Hades ไม่ลงจริงๆครับผมนี่ก็เลยกลายเป็นเหตุผลนะครับที่ว่าทำไม Hades เนี่ยถึงมาอยู่อันดับ 8 ครับ อันดับที่ 7 มังกรปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุด Crom Cruach ตัวของ Crom Cruach นะครับถูกกล่าวขานมาแบบหลายแง่มุมมากๆเลยไม่ว่าจะเป็น มังกรปีศาจที่ชั่วร้ายที่สุด สุดยอดความชั่วร้ายของมังกรปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดโอ้โหแค่ชื่อนี้ก็คือแบบกินขาดไปเลย ความแข็งแกร่งของ Crom Cruach นะครับแม้แต่อโพฟิสอซีดาฮาการมังกรปีศาจด้วยกันเองเนี่ยก็ยังต้องหลีกทางให้กับ Crom Cruach เพราะว่าไม่สามารถทัดเทียมความแข็งแกร่งของเขาได้ ตัวของ Crom Cruach นะครับสามารถจัดการกับอิเซนะครับในโหมดของ Cardinal Crimson Promotion แล้วก็ วาลี่นะครับในโหมดของ Balance Breaker Scale Mail เนี่ยได้โดยที่แทบจะไม่ต้องเอาจริงเอาจังอะไรเลยแทบจะไม่ต้องออกแรงเลยทีเดียว และไม่เพียงแค่นั้นนะครับ Crom Cruach เนี่ยสามารถเอาชนะฟาฟเนียนะครับในโหมดของ Outrage ฟาฟเนียได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวครับ ฟาฟเนียในโหมด Outrage นะครับไม่ใช่อะไรกากๆหรือว่าขี้ๆไก่ๆกากๆนะครับ Outrage ฟาฟเนียเนี่ยเป็นโหมดที่แบบแข็งแกร่งมากๆเลยถึงแม้จะมีเวลาที่จำกัดแล้วก็เป็นโหมดที่ต้องเสี่ยงสักนิดนึงแต่ว่าก็แลกมาด้วยพลังที่มากมายมหาศาลที่สามารถงัดกับพวกระดับจอมมารหรือว่าระดับมหาเทพได้เลย แต่ว่า Crom Cruach เนี่ยสามารถเอาชนะฟาฟเนียในโหมด Outrage ได้เนี่ยก็คือเขาเนี่ยแข็งแกร่ง ไม่เพียงแค่นั้นนะครับผมถ้าหาก Crom Cruach เนี่ยมีการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ เขานะครับสามารถมีพลังที่เหนือกว่าจักรพรรดิมังกรแดงก็จักรพรรดิมังกรขาวในช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์ที่สุดได้เลยครับผม นี่แหละครับก็เลยเป็นความแข็งแกร่งของมังกรปีศาจที่แข็งแกร่งแล้วก็ชั่วร้ายที่สุดอย่าง Crom Cruach อันดับที่ 6 ครับสองมังกรสวรรค์ จักรพรรดิมังกรแดงเดรกจักรพรรดิมังกรขาวอัลเบียน สองตัวตนนี้นะครับเราค่อนข้างที่จะคุ้นชินกับเขาไปอย่างมากเลยเพราะว่าเดรกเนี่ยก็เป็น Sacred Gear ของอิเซ อัลเบียนเนี่ยก็เป็น Sacred Gear ของ Vali แต่ว่านะครับที่ผมจะกล่าวในลำดับนี้นะครับไม่ใช่เดรกกับอัลเบียนในรูปแบบของ Sacred Gear หรือว่าในรูปแบบของลองกินุสแต่เป็นเดรกกับอัลเบียนนะครับในรูปแบบที่เป็นมังกรจริงๆเลยเป็นมังกรที่ในช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์ที่สุดเลยเป็นช่วงเวลาที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา เพราะว่านะครับในตอนที่เดรกกับอัลเบียนเนี่ยได้กลายเป็น Sacred Gear เนี่ยพลังของเขานะครับถูกผนึกไปมากกว่าครึ่งเลยนะครับมันก็เลยกลายเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเนี่ยลองกินุสของสองมังกรสวรรค์เนี่ยถึงอยู่ในระดับกลางทั้งที่มีพลังมากมายมหาศาลแต่ว่าก็อยู่ในระดับกลาง สองมังกรสวรรค์นะครับในช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์ที่สุดแล้วก็มีพลังที่มากที่สุดเนี่ย ต่อให้จะเป็นเทพปีศาจพระเจ้าระดับจอมมารอะไรแข็งแกร่งมาแต่ไหนเนี่ยสองมังกรสวรรค์นะครับสามารถงัดลงได้หมดเลย จะกล่าวได้ว่าสองมังกรสวรรค์นี้นะครับมีความแข็งแกร่งแล้วก็ความยิ่งใหญ่เนี่ยอยู่ระดับสูงสุดของมังกรเลยรองลงมาจาก Great Red แล้วก็ Ophis แค่นั้นเอง พลังของเดรกกับอัลเบียนนะครับแยกกันเนี่ยก็มีพลังที่มากมายมหาศาลซึ่งแต่ละตัวตนเนี่ยสามารถเอาชนะปีศาจระดับจอมมารได้อย่างง่ายดาย แล้วเราลองคิดสภาพนะครับถ้าหากสองมังกรสวรรค์นี้เนี่ยทั้งเดรกกับอัลเบียนนะครับมาต่อสู้ร่วมกัน ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันต่อสู้ในฐานะคู่หูมีการให้พลังกันยืมมีการแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันโอ้โหไม่อยากจะคิดสภาพเลยนะครับว่า โลกของเราเนี่ยโลกของ High School DxD เนี่ยจะมีสภาพเป็นแบบไหนนะครับถ้าหากสองมังกรสวรรค์เนี่ยร่วมมือกัน อันดับที่ 5 พระเจ้าแห่งพระคัมภีร์พอพูดถึงพระเจ้าแล้วนะครับต่างคนก็จะฮะต่างคนก็จะงงนะครับว่าพระเจ้าเนี่ยนะมาติดใน10อันดับสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในโลกได้ คือเราก็จะติดภาพที่ว่าพระเจ้านะครับเป็นเหมือนมาตรฐานของความแข็งแกร่งครับ ถ้าหากสิ่งนั้นน่ะสามารถฆ่าพระเจ้าได้สามารถก้าวข้ามพระเจ้าได้ก็คือสิ่งของสิ่งนั้นหรือว่าสิ่งมีชีวิตนั้นนะครับมีความทรงพลังและความแข็งแกร่งไปอย่างมากเลยอย่างเช่นลองกินุสนะครับถ้าหากลองกินุสชิ้นนี้เนี่ยสามารถฆ่าพระเจ้าได้ก็คือลองกินุสชิ้นนั้นเทพ สมมุตินะครับถ้าหากสิ่งมีชีวิตนี้นะครับสามารถฆ่าพระเจ้าได้เนี่ยก็คือ สิ่งมีชีวิตนั้นนะครับทรงพลังแล้วก็แข็งแกร่งไปอย่างมากเลยมันก็เลยเป็นภาพติดตาติดใจนะครับของหลายๆคนที่ว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นเพียงแค่มาตรฐานนะครับที่ถ้าหากใครข้ามไปเนี่ยก็คือเทพ พอผมพูดว่าพระเจ้านะครับเป็นมาตรฐานของความแข็งแกร่งให้ทุกคนได้ก้าวข้ามไปเนี่ยหลายๆคนก็จะสงสัยว่าแล้วมันมาติดใน10อันดับได้ยังไงใช่ไหมครับ ก็คือที่ผมให้มาติดใน10อันดับได้เนี่ยก็เพราะว่า พระเจ้าแห่งพระคัมภีร์เนี่ยเป็นคนที่ปิดผนึกเดรกแล้วก็อัลเบียนครับใส่ไว้ใน Sacred Gear พระเจ้าแห่งพระคัมภีร์นะครับเป็นตัวตนนะครับที่ปิดผนึกพลังมากกว่าครึ่งของเดรกกับอัลเบียนไว้เลยนะครับทำให้เป็นสาเหตุที่ว่าทำไม Sacred Gear หรือว่าลองกินุสของเดรกกับอัลเบียนเนี่ยมีพลังแค่ระดับกลางเท่านั้นเองเพราะว่าพระเจ้าแห่งพระคัมภีร์นี่แหละเป็นคนที่ปิดผนึกพลังไว้นะครับทำให้มีพลังแค่นั้นแหละมีพลังใช้แค่ระดับกลาง ดังนั้นนะครับผมเลยยกพระเจ้าแห่งพระคัมภีร์เนี่ยมาอยู่ในอันดับ5ไปครับเพื่อที่จะ เป็นเกียรติแก่ท่านนะครับที่ว่าท่านเนี่ยเป็นคนปิดผนึกเดรกกับอัลเบียนไว้ใน Sacred Gear นั่นเองครับ อันดับที่ 4 ครับ ราชาแห่งสวรรค์และทวยเทพ Indra Indra นะครับก็เป็นราชาแห่งทวยเทพแล้วก็เจ้าแห่งสวรรค์นะครับในตำนานของฮินดู นอกจากนั้นนะครับเขายังเป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม เทพแห่งพายุ แล้วก็เทพแห่งสายฝนอีกด้วยครับผม Indra ที่เราเห็นกันนะครับก็ตามซีรีส์เลยก็คือเป็นชายหนุ่มนะครับรูปร่างกำยำใหญ่โตสวมแว่นกันแดดสีดำทรงกลม มีเสื้อเชิ้ตแบบอโลฮาแบบแนวฮาวายนิดนึง แล้วก็ตามร่างกายเนี่ยก็จะมีการประดับพลอยประดับเพชรต่างๆนานาครับตามร่างกาย ความแข็งแกร่งแล้วก็ความทรงพลังของ Indra เนี่ยจะกล่าวได้ว่าเขาเนี่ย แข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลยครับ Indra นะครับเป็นเทพเจ้าที่มีพลังระดับสูงสุด เป็นหนึ่งในเทพเจ้านะครับที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเทพในทุกตำนานเลย ว่าในเรื่องของ High School DxD เนี่ยก็จะมีทั้งเทพกรีกเทพนอร์ส เทพฮินดู เทพอินเดียอะไรต่างๆนานาเนี่ยแต่ว่า Indra นะครับก็เป็นหนึ่งในเทพนะครับที่สูงสุดนะครับในบรรดาตำนานทั้งหมดเลย ว่ากันว่านะครับความแข็งแกร่งของ Indra เนี่ยต่อให้จะเอาปีศาจระดับจอมมารมาทั้งหมดเลย หรือแม้กระทั่งเอาสี่มหาจอมมารรวมกันมาเนี่ยก็อาจจะเอา Indra ไม่ลงก็ได้ครับ ความแข็งแกร่งของ Indra นะครับยังไม่เพียงแค่นั้นนะครับเขาเนี่ยตบเกลี้ยงมาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติต่างๆมังกร สิ่งมีชีวิตในเทพนิยายต่างๆนานานะครับโอ้โห Indra เนี่ยจัดเกลี้ยงมาหมดแล้วนะครับแม้กระทั่งหนึ่งในราชามังกรทั้ง5อย่างวิตรานะครับ Indra เนี่ยก็ตบคว่ำจนกลายเป็นเซคิดเกียร์มาแล้วนะครับผม อันดับที่ 3 เทพแห่งการทำลายล้างและการสรรสร้าง พระ Shiva พระ Shiva นะครับเป็นหนึ่งในเทพเจ้าของฮินดูนะครับซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างนั่นเอง โดยรูปร่างของพระ Shiva เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของหนุ่มรูปงามครับประมาณนักเรียนมัธยมต้น ใบหน้าเนี่ยมีโครงหน้าที่ดีมากเลยครับผมสีดำน้ำเงินเป็นประกายเขาเนี่ยมีดวงตาที่เฉียบคมไปอย่างมาก ใครก็ตามที่สบตากับพระ Shiva นะครับคนคนนั้นเนี่ยต่างสั่นสะท้านด้วยความกลัวทั้งนั้นเลยครับ พลังความสามารถและก็ความยิ่งใหญ่ของพระ Shiva เนี่ยผมแทบจะไม่ต้องกล่าวเลยนะครับเพราะว่า แค่ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างแล้วก็เทพแห่งการสรรสร้างเนี่ยก็คือมันขลังแล้วมันก็ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับซึ่งเราก็รู้กันดีว่าในตำนานเนี่ยพระ Shiva นะครับแค่เปิดตาที่3มาเนี่ยก็สามารถทำลายล้างโลกได้เลยนะครับผมก็คือพลังเนี่ยมันเยอะมากๆเลยใน High School DxD นะครับว่ากันว่าเนี่ยพระ Shiva นะครับสามารถแข็งแกร่งที่สุดในโลกได้เลยนะครับถ้าไม่มีออฟฟิศหรือว่า Great Red พระ Shiva เนี่ยสามารถก้าวขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งของสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกได้เลยถ้าไม่มี ตัวตนอย่าง Great Red แล้วก็ออฟฟิศนะ และไม่เพียงแค่นั้นนะครับอ้างอิงจาก Ajuka Beelzebub นะครับอาจูกาเนี่ยกล่าวว่าพระ Shiva นะครับสามารถทำลายล้างโลกได้อย่างง่ายดายเปรียบเสมือนกับการดีดนิ้วเลยทีเดียวครับ ก็คือนะครับพลังของพระ Shiva เนี่ยมันมีมากมายมหาศาลมากๆที่ทำลายล้างโลกตอนไหนก็ได้จะสร้างโลกขึ้นมาตอนไหนก็ได้จะทำลายล้างโลกให้สิ้นตอนไหนก็ได้นะครับผมก็คือมีพลังที่มากมายมหาศาลจริงๆเลยสำหรับพระ Shiva นะ อันดับที่ 2 เทพเจ้ามังกรไร้ขีดจำกัดออฟฟิศและลิลิธ หลายๆคนก็จะสงสัยนะครับว่าทำไมต้องมีออฟฟิศกับลิลิธทำไมไม่เป็นออฟฟิศคนเดียวไปเลยล่ะ ก็ผมจะบอกนะครับว่า ออฟฟิศนะครับผมถ้าหากรวมร่างกับลิลิธ ใช้พลังร่วมกับลิลิธแล้วก็จะสามารถเข้าถึงพลังไร้ขีดจำกัดอย่างแท้จริงได้ครับแบบว่าพลังแบบมันจะไร้ขีดจำกัดแบบสุดๆเลยแหละเหตุผลที่ว่าทำไมนะครับต้องรวมกันเนี่ยก็เพราะว่า ตอนที่ออฟฟิศนะครับได้รับคำสาปจากซามูเอลทำให้พลังอำนาจส่วนใหญ่ของออฟฟิศนะครับมันหายไปดังนั้นอำนาจที่เหลืออยู่ของออฟฟิศนะครับก็ใช้มาเพื่อกำเนิดลิลิธในภายหลังนั่นเอง ทีนี้นะครับมันมีเงื่อนไขหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นมาก็คือถ้าหากออฟฟิศกับลิลิธเนี่ยหลอมรวมเข้าด้วยกันครับจะสามารถเข้าถึงพลังของ Infinity Dragon God ได้นะครับก็คือพลังของความไร้ขีดจำกัดนั่นเอง ถ้าหากพูดถึงพลังอำนาจแล้วก็ พวกเขานะครับเป็นเทพเจ้ามังกรนะครับผม ที่สามารถเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกได้เลยครับถ้าหากไม่นับ Great Red พลังอำนาจของออฟฟิศแล้วก็ลิลิธนะครับผม แม้แต่สองมังกรสวรรค์นะครับอย่าง Ddraig กับ Albion เนี่ยในช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์ที่สุดนะครับหลอมรวมกันเนี่ยก็ไม่อาจทัดเทียมพลังของออฟฟิศได้เลย ในส่วนของพลังนะครับเราไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับลิลิธมากนักดังนั้นเนี่ยผมจะพูดถึงในแง่ของออฟฟิศละกันครับ ออฟฟิศนะครับขนาดโดนพิษคำสาปของซามูเอลไปแล้วเนี่ยที่ทำให้พลังส่วนหนึ่งเนี่ยหายไปแต่ว่าพลังที่เหลืออยู่นะครับก็ยังมีมากกว่าพลังของสองมังกรสวรรค์รวมกันถึง2เท่าเลยทีเดียวครับ ออฟฟิศนะครับขนาดสูญเสียพลังไปแล้วนะครับก็ยังมีความแข็งแกร่งขนาดนี้เลยและลองคิดสภาพนะครับว่าถ้าหากออฟฟิศกับลิลิธนะครับหลอมรวมกันแล้วก็เข้าถึงพลังที่แท้จริงของตนเองได้ เข้าถึงความแข็งแกร่งดั้งเดิมของตนเองได้แล้วก็พลังเนี่ยก็คงไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลยครับว่ามันจะมากมายขนาดไหน พลังเนี่ยสามารถทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างง่ายดาย พลังเนี่ยจะเป็นพลังที่ไร้ขีดจำกัดมากๆใช้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด ก็เลยสมกับชื่อที่ว่าเป็นมังกรไร้ขีดจำกัดเป็นเทพเจ้ามังกรไร้ขีดจำกัดนั่นเองครับผมสำหรับลิลิธแล้วก็ออฟฟิศนั่นเอง อันดับที่1ครับจะมี2ตัวตนครับก็คือ Apocalypse Dragon Great Red แล้วก็ สัตว์ร้ายที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ของศาสนาคริสต์ไทรเฮสะ มาเริ่มจาก Great Red กันก่อนครับ Great Red เนี่ยถูกกล่าวขานว่าเป็นเทพเจ้ามังกรแดงที่แท้จริง จักรพรรดิเทพมังกร Apocalypse Dragon Dragon of Dragon โอ้โหแค่ชื่อนี้ก็คือเท่แล้วก็แบบแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของมังกรตัวนี้อย่างแท้จริงเลย ตัวของ Great Red นะครับเราแทบจะไม่ต้องพูดอะไรเกี่ยวกับตัวตนนี้เลยนะครับเพราะว่าเรารู้ถึงความแข็งแกร่งแล้วก็ความยิ่งใหญ่ของเขาอยู่แล้ว Great Red เนี่ยเป็นเทพเจ้ามังกรครับผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งมีพลังมากมายมหาศาลเป็นมังกรนะครับที่ทรงพลังที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ครับความแข็งแกร่งของ Great Red เนี่ยโอ้โหแม้แต่สองมังกรสวรรค์ในช่วงเวลารุ่งโรจน์ที่สุดเนี่ยรวมกันนะครับก็ไม่อาจทัดเทียมต่อให้ราชามังกรทั้ง5หลอมรวมกันเนี่ยก็ไม่อาจทัดเทียมพลังของ Great Red ได้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงพวกระดับจอมมารหรือว่ามหาเทพปีศาจอะไรเลยนะครับ Great Red เนี่ยเก็บได้หมดเลยนะครับผม ตัวของเกรดเรดนะครับเป็นมังกรที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของมังกร ซึ่งนะครับไม่มีมังกรตัวไหนเลยนะครับที่ทัดเทียมพลังเท่ากับเกรดเรด อาจจะมีออฟฟิศนะครับผมถ้าหากออฟฟิศเนี่ยเข้าถึงพลังดั้งเดิมแบบดั้งเดิมจริงๆนะครับในช่วงเวลาที่เธอแข็งแกร่งที่สุดเนี่ย อาจจะมีพลังนะครับที่ทัดเทียมกับเกรดเรดได้แต่ว่าตอนนี้นะครับก็นั่นแหละออฟฟิศนะครับสูญเสียพลังส่วนหนึ่งไปแล้วเกรดเรดก็เลยนั่นแหละอยู่จุดสูงสุดของมังกรเลย มีการกล่าวไว้นะครับว่าความแข็งแกร่งของเกรดเรดเนี่ยมันเพียงพอเลยนะครับที่จะทำลายล้างโลกหรือว่าทำลายดาวเคราะห์ได้อย่างง่ายดายเลยครับถ้าเกรดเรดเนี่ยอยากทำลายโลกเนี่ยก็ทำลายได้ ถ้าเกรดเรดเนี่ยอยากทำลายดาวเนี่ยก็ทำลายได้อย่างสบายๆเลย เขาเนี่ยเป็นตัวตนที่มีพลังอำนาจที่มันมากจริงๆนะครับที่สามารถกำหนดชะตาของโลกได้เลยครับสำหรับเกรดเรด มาอีกหนึ่งตัวตนครับที่อยู่ในอันดับหนึ่งควบคู่ไปกับเกรดเรดก็คือทริเฮซ่าหรือว่าเราจะเรียกกันก็คือ666ครับหรือว่า Triple Six ทริเฮซะหรือว่าทริเฮซ่านะครับเป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานนะครับที่รู้จักในฐานะของสัตว์ร้ายในตำนานเป็นจักรพรรดิของสัตว์ร้ายเป็นศูนย์รวมของสัตว์ร้ายที่เต็มไปด้วยพลังที่มากมายมหาศาลที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ของศาสนาคริสต์ ตัวรูปร่างของมันนะครับจะเป็นเหมือนกับสัตว์ร้ายขนาดใหญ่ครับที่มีลักษณะเนี่ยมาจากสัตว์ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นสิงโตเสือดาวหมีมังกรเป็นต้นครับโดยมันนะครับจะมี7คอ7หัวแล้วก็มี10เขาและหางเนี่ยมีทั้งหมด7หางครับโดยหางแต่ละหางเนี่ยก็มีความแตกต่างกันไปครับอาจจะเป็นหางม้าหางสิงโตหางงูอะไรก็ว่าไปนะครับผมซึ่งแตกต่างกันไป รูปร่างของไทรเฮสะนะครับก็จะเป็นประเภทของสัตว์สี่ขาครับในประเภทของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ซึ่งตามร่างกายนะครับก็จะมีทั้งขนมีเกล็ดมีอะไรต่างๆนานาครับที่มาจากสัตว์ประเภทต่างๆเนาะหลอมรวมกัน โดยขนาดของมันนะครับมีมากกว่า100เมตรทำให้ขนาดของมันนะครับใหญ่กว่า Great Red เป็นอย่างมากเลยครับ ความแข็งแกร่งของไทรเฮสะนะครับเป็นอะไรที่มันสุดจัดมากๆเลยครับคือแข็งแกร่งมากๆทรงพลังมากๆมีพลังมากมายมหาศาลมากๆเลยครับพลังความแข็งแกร่งของไทรเฮสะนะครับในขั้นต้นแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเราไม่ค่อยทราบเท่าไหร่ครับเพราะว่าไทรเฮสะเนี่ยถูกผนึกมาหลายปีมากๆแต่เรารู้แค่ว่านะครับไทรเฮสะเนี่ยมีพลังเทียบเท่ากับเกรดเรดแล้วก็ออฟฟิศในช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์แล้วก็แข็งแกร่งที่สุด อันที่จริงแล้วนะครับมันเป็นสัตว์ประหลาดที่แท้จริงเลยนะครับที่สามารถทำลายล้างโลกทั้งโลกเนี่ยได้อย่างง่ายดายด้วยตัวของมันเองก็คือไอ้ตัวนี้นะครับมันสามารถกำหนดชะตากรรมของโลกได้อย่างง่ายดายเลยครับถ้ามันอยากทำลายล้างโลกได้เนี่ยมันก็ทำลายได้ ในการปะทะกันระหว่างไทรเฮซากับเกรเรนะครับเป็นอะไรที่น่ากลัวแล้วก็เป็นอะไรที่รุนแรงมากๆโดยอาซาเซลนะครับเชื่อว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการปะทะกันระหว่างทั้งสองนะครับ ไอส่งผลทำให้โลกเนี่ยถึงจุดจบเลยก็ได้ครับโลกเนี่ยอาจจะระเบิดโลกอาจจะแตกตอนไหนก็ได้เลยนะครับเพราะว่าทั้งสองตัวตนเนี่ยทั้งเกรเรแล้วก็ไทรเฮซาเนี่ยเป็นตัวตนที่มีพลังมากมายมหาศาลที่สามารถกำหนดชะตากรรมของโลกได้อย่างง่ายดาย แต่ว่าทั้งสองตัวตนนี้นะครับกลับมาสู้กันโอ้โหผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ต้องรุนแรงมากมายอยู่แล้วนะครับ และไม่เพียงแค่นั้นนะครับ อาซาเซลเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่านะครับออร่าที่ปลดปล่อยออกมาจากไทรเฮซาเนี่ยถ้าหากคนปกตินะครับรับรู้ออร่านี้เข้าไปเนี่ย อาจจะคลั่งจนตายเลยครับ ตามที่พระ Shiva นะครับได้บอกไว้ก็คือมีเพียงออฟฟิศแล้วก็เกรเรสนะครับในช่วงเวลาที่เขาแข็งแกร่งที่สุดในช่วงเวลาที่ทั้งออฟฟิศแล้วก็เกรเรสเนี่ยทรงพลังที่สุดครับถึงจะสามารถต่อกรกับไทรเฮสะได้ ก็คือนะครับในการล้มไทรเฮสะเนี่ยถ้าหากไม่มีเกรเรสแล้วก็ออฟฟิศในช่วงเวลาที่ทั้งสองนะครับมีพลังอำนาจที่ทรงพลังที่สุดเต็มที่ที่สุดแล้วเนี่ยอาจจำเป็นที่จะต้องมีการรวบรวมสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดจากทุกตำนานเลยนะครับมาสู้กับไทรเฮสะไม่ว่าจะเป็นกรีกนอร์ส อียิปต์ฮินดูพราหมณ์อะไรต่างๆนานานะครับอาจต้องมีการรวมตัวกันนะครับของสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดจากทุกๆตำนานนะครับเพื่อมาสู้กับไทรเฮสะในการสู้กับไทรเฮสะนะครับไม่ใช่ว่าสู้กันแบบ1วัน2วัน1อาทิตย์1เดือนหรือว่า1ปีต้องใช้เวลาในการจัดการกับไทรเฮสะนะครับหลายพันปีเลยครับผมอาจเป็น 1,000 ปีก็ได้ 2,000 ปีก็ได้ 5,000 ปีก็ได้ ซึ่งต้องใช้เวลานานมากๆเลยครับกว่าที่จะเอาไทรเฮสะลง นี่ก็เลยเป็นจุดสะท้อนถึงความแข็งแกร่งและความยิ่งใหญ่ของไทรเฮสะนะครับผมก็เลยทำให้ไทรเฮสะเนี่ยหรือว่า666นะครับมาอยู่ในอันดับ1นะครับผมสำหรับสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับร่วมกับเกรทเรสนั่นเอง ต่อไปจะเป็นอันดับพิเศษนะครับที่จะมอบให้กับ2คนนี้ครับก็คือ จักรพรรดิมังกรแดงที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วก็จักรพรรดิมังกรขาวที่แข็งแกร่งที่สุดอิเซแล้วก็วาลี่ครับ ก็คือที่ผมนะครับได้นำ2คนนี้เนี่ยมาอยู่อันดับพิเศษก็เพราะว่า2คนนี้นะครับไม่หยุดที่จะก้าวเดินไม่หยุดที่จะพัฒนานั่นเองครับ ทั้งสองเนี่ยมีการพัฒนาพลังอยู่ตลอดเวลาเลย ว่าเขาจะเจอศัตรูที่แข็งแกร่งแค่ไหนศัตรูที่แบบโหดหินแค่ไหนก็ตามเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ก้าวข้ามมันไปได้ อย่างตอนแรกนะครับอิเซเนี่ยเป็นเพียงแค่ปีศาจชั้นต่ำธรรมดาธรรมดา ตอนนี้นะครับก้าวมาอยู่ในตำแหน่งของ Super Devil เป็นปีศาจชั้นสูงเป็นปีศาจชั้นสูงที่ถือครองพลังของจักรพรรดิมังกรแดง แล้วก็อาจจะกล่าวขานกันว่าเป็นจักรพรรดิมังกรแดงที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ก็ได้ ในส่วนของวาลี่นะครับก็เป็นลูกครึ่งปีศาจแล้วก็มนุษย์ ซึ่งพลังของปีศาจเนี่ยก็เป็นพลังที่สืบทอดมาจากลูซิเฟอร์ดั้งเดิม เป็นพลังที่สืบทอดมาจากจอมมารรุ่นแรกเลยทีเดียวแล้วก็มีพลังของจักรพรรดิมังกรขาวเข้ามาอีก จนวาลี่นะครับถูกกล่าวขานว่าเป็นจักรพรรดิมังกรขาวที่แข็งแกร่งที่สุดตลอดกาลไม่ว่าจะเป็นอดีต ปัจจุบันหรือว่าอนาคต ดังนั้นนะครับผมก็เลยมองว่าพลังของทั้งสองนะครับมันไร้ขีดจำกัด มันไม่มีที่สิ้นสุด มันอาจจะเติบโตขึ้นมากว่านี้ก็ได้ ถ้าในอนาคตนะครับผมมีศัตรูใหม่ขึ้นมาเนี่ยมีศัตรูที่แข็งแกร่งมากกว่าเกรทเรส มีศัตรูที่แข็งแกร่งมากกว่าไทรเฮสาขึ้นมาเนี่ยแล้วนะครับคนเขียนเนี่ยให้ทั้งสองนะครับทั้งวาลี่แล้วก็อิเซเนี่ยก้าวข้ามศัตรูนั้นไป พลังของทั้งสองเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นผมเลยมองว่า2คนนี้เนี่ย ไม่สามารถถูกจัดอันดับได้ครับเพราะว่าเขาอาจจะมีการพัฒนาขึ้นไปอีกก็ได้การพัฒนาของเขาเนี่ยไร้ขีดจำกัดมากๆผมเลยมองว่า ไม่สามารถเอาเขาเนี่ยไปอยู่ใน10อันดับได้จริงๆก็เลย ยกมาให้เป็นอันดับพิเศษครับเป็นลำดับนะครับที่มอบให้กับ2คนนี้เท่านั้นนะครับก็คืออิเซนะครับผู้ถือครองพลังของจักรพรรดิมังกรแดงแล้วก็วาลี่ครับผู้ถือครองพลังของจักรพรรดิมังกรขาวนั่นเองครับมีให้แค่2คนนี้เท่านั้นนะครับสำหรับลำดับพิเศษ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 10 อันดับสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังแล้วก็แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องของ High School DxD ครับเป็นไงกันบ้างครับผมชอบกันหรือเปล่า ก็ลำดับที่ผมได้นำมาเนี่ยมีอันไหนที่ตรงกับทุกคนกันบ้างไหมครับผม ใครนะครับที่คิดว่า 10 อันดับของตนเองเนี่ย10 อันดับสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดของตนเองแล้วก็ทรงพลังที่สุดของตนเองเนี่ยมีอะไรกันบ้างเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านแล้วก็กดหัวใจให้นะครับผม ก็อย่างที่ผมเคยกล่าวไว้นะครับตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าการจัดอันดับเนี่ยมันเป็นความคิดส่วนบุคคลนะครับคนนึงอาจจะคิดไม่เหมือนกันก็ได้คนนึงเขาอาจจะจัดแบบนี้คนนึงอาจจะจัดแบบนี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมนะครับว่าจะเชื่อฝ่ายไหนจะเชื่อความคิดเราก็ได้จะเชื่อความคิดของคนอื่นก็ได้นะครับผมมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับว่าเราจะคิดต่างก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนนะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะพูดค่อนข้างจะโอเวอร์มากเลยครับเพราะว่าผมใส่อารมณ์ไปเยอะมากๆทั้งความสนุกความตื่นเต้นแล้วก็ข้อมูลต่างๆนานาครับที่ผมได้มีมาเนี่ยผมใส่ไปทุกอย่างเลยนะครับก็คือ <laughs> มันก็เลยจะเป็นการพูดออกมาจากใจของผมจริงเลยว่าผมคิดอย่างนี้กับตัวละครตัวนี้ผมคิดอย่างนี้กับสิ่งมีชีวิตนี้นะครับ ก็เลยจะออกมาอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันก็ถ้าหากมีคำพูดของผมนะครับที่มันไม่ถูกใจใครแล้วก็มีคำพูดนะครับที่ขัดหูนะครับก็ผมต้องขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผมคือผมพูดจากใจของผมจริงๆนะครับเพื่อที่จะอยากถ่ายทอดให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจความรู้สึกของผมนะครับในตอนที่ผมอัดคลิปนี้เนี่ยว่าผมรู้สึกยังไงนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้แล้วครับถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่จะลงในช่องนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับโอ้เจ็บคอ